ค่ะ แต่ว่าเลขตัวเก่าเด้อสำหรับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องพ้องป่ายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ตอนนี้กลับมาอยู่วัดปูสามแปดเนาะครับท่านผู้ชมที่มาตามแนวทางนะปูสามแปด งวดที่แล้วเลขปูก็ให้สามหากับเข้าตรงๆเข้าตัวเน้นพร้อมเนาะครับท่านผู้ชม ขอไม่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมแนวทางน้ำกันเนาะครับเนาะ ว่าปูสิให้ เน้นตัวใดให้จักคู่เนาะครับเนาะ เลขปูก็เข้าตัวเน้นพร้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวขับไปรับขับไปชมน้ำกันเนาะครับเนาะ
ว่าเด็ก
ครับ อันนี้งวดที่แล้วปูบัดให้เน้นสามหา แตะวันปูนให้ลาง แต่ว่าเน้นถือก็นี่เนาะปูเนาะ เน้นถือก็เน้นสามหา เน้นสามหาตัวเดียวแต่ว่ามันขึ้นบนซะ
นั่นแหละมันเป็นบน
ก็ถือว่าเขาก็เก่าได้ละปู
มันเป็นบนเป็นล่างอยู่คู่นี่ก็ยังว่าอยู่
แม่นอยู่ปูก็บอกว่ามันเป็นบนเป็นล่างได้แต่ว่าปูบัดมัก
หา มันทั้งหาทั้ง ทั้งบนทั้งล่างหาเลย
แต่ แต่ว่าปูมักสะอันล่างหลายเนาะปูเนาะ
อืม
บาดนี้งวดนี้เลขติดเด้ปู อันนั้นได้บ่ไปสั่นปู อันนั้น อันเลขหลักสิบ
นี่ เลขล่างออกอยู่บน เลขล่างอันลักมันเก้าตัวถืออยู่ดีเด้
อะไรก็ปู
เลขล่างเก้าตัวถือดี
เลขล่างเก้าตัวถูกดีดีปู่ว่า
นี่เด้เลขล่างเก้าตัว อ่าอ่า นี่ปูก็ถือแปดสาม นี่แปดสาม
ครับ
นี่เก้าตัว นี่หลักสิบมัน นี่
อันนี้งวดที่สามสิบธันวาคมมาปูนี่
เออนี่แหละนี่
สี่ห้าหก
เออนี่หลักสิบมัน
หกเจ็ดเก้า
เออนี่หลักสิบมันนี่นี่เด้
อ่ะอ่ะตัวนี้ตัวนี้หลักหน่วยหลักสิบครับนี่
หลักสิบทั้งทั้ง
อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยสิครับ
เออนี่แหละเขียนออกรถนี่คันมักเก้าตัว
อืม โอ้เลขหลัก
ผู้มัก ผู้มักอันสี่เจ็ด สี่เจ็ด
อืมปูมักสี่เจ็ด
เรียกลางว่ามักสี่เจ็ด สี่เก้าสี่เจ็ดนี่ เก้ามันก็เป็นทั้งบนทั้งล่างอีกคือกันแหละกับหาสาม ที่เก้านี่ แบบเดียวกันละ มามันสิมาคู่หนึ่ง เห็นบ่นี่แล้วนี่ เก้าศูนย์นั่น
ครับ
นี่คือกันนี่แปดนี่ สามนี่ นี่คือกันนี่สามแปดนี่ เก้าห้า
เก้ากับหาเนาะครับเนาะ
นี่ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่คือกัน แปดสอง แปดสาม อันนี้ มันที่มาเนี่ยขึ้นนี่แหละ สี่เจ็ดสี่เก้ากูมัก มักเก็ตได้แห้งกูมู
อืมวันนี้ปูวันนี้ปูให้เด่นเจ็ดเล่นมาครับ
สี่เจ็ด มาเก็ตแห้งสี่เจ็ด ล่างมา
ขั้นวิ่งก็ขี่วิ่งเจ็ดตัวนี้ปู
เออสี่เจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดนี่ล่างมามากูนี่
ปูมักสี่เจ็ดห้าเจ็ด
มากเลยที่ที่เก่านี่มันมันจะเป็นบนเป็นล่างอยู่ที่เก่า
สี่เก้าอาจจะเป็นบนเป็นล่างเลยสิครับ
เออที่เก่าเป็นบนเป็นล่าง เขียนเอาตัวเจ็ดตัวมาสามตัว
ได้กับปู
เจ็ดตัวมาสามตัวเขียนเอา
เจ็ดตัวมาสามตัว เขียนตารางก่อนอัน เขียนตารางหลักสิบหลักหน่วย
เขียนรถนั่นแหละ
อันนี้ปูให้ล่างก่อนบ่
หกตัว เนาะเขียนล่างก่อนก็ได้
ล่างปูให้สี่เจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะ
เออนั่นละตัวนี้
อันนี้อันใดสันปูนี่ อันนี้
บน
อันนี้บน
เออนี่เจ็ดตัวมาสามตัวนี่เด้บางหัน
โอ้ โอ้เจ็ดเจ็ดตัวมาสามตัวมา มาสองสามห้า
นั่นเด้นี่เด้ห้าก้อนนั่น นี่
ครับสองห้าแปด
นั่นมันบ่นี่นี่เห็นบ่
อืม ก็แสดงว่างวดนี้สองบ่มีตัวหันสองบ่ติด
บ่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  บ่บ่บ่ซื้อใช้ได้ปูคันบ่ติดในเจ็ดตัว
แปดก็บ่มีตัวครับงวดนี้แปด
บ่ บ่ซื้อใช้
หนึ่ง
เห็นบ่เขาซื้อหกหกเออซื้อมีหกวันบ่เอาปูบ่เอา
เจ็ด
บ่มีหกอ่ะ
เจ็ดตัวมาสามตัว
เออนี่เจ็ดตัวมาสามตัว
ครับ
นี่คืออันนี้มาสามตัว
มันคิดมาสามตัวทุกงวดเลยมั้ยครับ
นี่ตัวนี้คือ มันหลายกว่ามูลมันหาหกสูตรกับลงเก้า เก้ากับศูนย์กับหนึ่งนี่แหละตัวร่อง ซุ่มร่องดอกนี่ศูนย์กับหนึ่ง มันลง ลงหลักหน่วย สามตัวมันจะมาอยู่นี่แหละนี่ เห็นบ่หันสามตัว บ้านนี้คือกันแหละนี่สามตัวนี่ก็สามตัว สามตัว สามตัวมาสูตรหมด เจ็ดหนึ่งมันคือมันมันหนึ่งตัวเดียวกัน แล้วลงร้อยมันลงเจ็ดหนึ่ง มาสามตัว สามตัว ตัวหลายกว่ามูคือมันเก่าหลักหน่วย แห้งเก่า แห้งเก่าเนี่ย กูก็เรียกว่า เนี่ยมันเป็นบนเป็นล่างในสี่เก่าเนี่ย
อืมสี่เก้าปูว่าเป็นบทเป็นล่างเลย
มาเข้ากัน เออนี่มาเข้ากัน
อืมสี่เก้าเป็นบนเป็นล่าง
มี
เออเออ
เลยเนาะค่ะ
อันนี้ อันนี้ปูจับให้อัน อันนี้ปูให้จักคู่ครับนี่
นี่แหละกูก็เอาช่วงนี้
เดี๋ยวให้ปูให้ปูให้ปูจับคู่ให้ เจ็ดสี่ เอ้ย สี่เจ็ดสี่เก้าเขียนนะครับมัน
ช่วงหลังเขียนแล้วที
เออครับลาง
เอาบน เอาบน หนึ่ง หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้านี่กูมักกูมือ มักสี่เก้า
มีเสียง
สี่เก้า
อืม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 
หนึ่งสี่เก้ากูมัก กูมักคุณนี่
เอาปูล่างให้สองหางบ่ปู บนบนหนึ่งหนึ่ง
บ่ บ่บ่เห็นหลักสิบให้ประกบเอา
ครับ บนหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า สี่เก้า สี่เก้ากับ หนึ่งสี่เก้า นี่แหละชุดนี้แหละ บ่อยากให้หลายคู่นะเด็ก บ้านบ่มีหลายคู่แล้วเด็ก มักสันเด้ สี่เก้า อืมก็ได้
อาดลม
สี่เก้า
ล่มครับเติบปู ก็
นั่นแหละมีแค่นั้นมีแค่นั้นเอาไล่สอง
โอ้ล่างล่างกับซ้ำนี่
สุดท้ายนี่
อืม
เอามัน กันแล้วครับกัน เขียนไปสามตัวเจ็ดตัวมาสองตัวใช้จะประกบ
เอาเอาล่างนี่ปูเน้นตัวไหนครับล่างนี่ล่างนี่
ล่างมัก
ที่เก่าครับ
สี่เก่าเนี่ยมันทั้งหมดพร้อมแล้วเลยมัก
อืม
สี่เก่า
แสดงว่า แสดงว่ามันส้นกันบ่ครับนี่
มันเชื่อมกันเนี่ยก็คือว่ามัก
โอ้
มักกัน
ให้เน้นสีเก่า เน้นบัดนี้บนก็สิเน้นตัวนี้แล้วนี่ ปูสิเน้นตัวนี้แล้วให้รถให้
เขียนเขียนตัวให้เขาเจ้าประกบบ่นี่ เจ็ดตัวมาสาม
เอาใส่ปูหลักสิบปู
เจ็ดตัวมาสามตัวนี่
ปูหลักเอาปูหลักสิบเด้
นี่ละพวกซุ่มนี่ละในน้ำกันนี่ละสามตัว
บ่อนที่ปูเปิดให้ผมเบิ่งนะ ก็หลักสิบอันหลักสิบกับหลักหน่วยไหมครับ
เขียนเขียนเจ็ดตัว ให้เขาเจ้าประกบบ่
เลขติดเจ็ดตัว
เจ็ดตัวนะ
ปูให้ว่าเขียนเลขเจ็ดตัว
มาสามตัวเจ็ดตัวมาสามตัว
เลข
เลขบนเจ็ดตัวมาสามตัว ศูนย์หนึ่งสาม เจ็ดตัวนี้
เลขเลข อืม ใช่ครับ โอ้ ส
เลขล่างก็ จะเอาโลดให้พี่เจ้าบ่บอกก็ได้
จะตอบอยู่เลย
บ่
เขียนแต่หลักสิบมัน
อืม
ก็ประกบ หลักสิบมันว่าล่าง
โอ้นี่โอ้นี่หลักสิบ
สี่ห้า หลักสิบล่าง
เลข เลขหลักสิบล่าง
สี่ห้าหก
เลขหลักสิบล่างสี่ห้าหก
หลักหน่วยนี่ก็หกเจ็ดเก้า
สี่ ห้าหก หน่วยมีหก เจ็ดเก้าเนาะค่ะ
เออนั่นแหละ แค่นั้นแหละบ่บอก กูก็ถือไปดีแล้วหัน แปดสาม แปดสามกูถือ
ครับ ปูก็ยังได้อยู่นะปูใครอยู่เขาแบ่ง ใครอยู่เขายังใครอยู่เขายังแบ่งให้อยู่ ปูเนาะโอ้ เจ้ามือก็จนได้แบ่ง อืม
<laughs> โอ้ยชื่อเลขยากก็บ่เนาะ
อ๋อนี่เนาะครับท่านผู้ชม
แม่น
หน้าที่
เลขปู
อยู่ค่ะ
ชื่อเลข
สามแปดเนาะครับเนาะ
มันถือได้หลายนะคนชื่อยากครับ
บนกันหนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่เก้าเน้นเลขสามตัวเน้น
เก้าลักหน่วยแล้วตัวแห้งก็มู
หนึ่ง สี่เก้านะครับเนาะ
เก้ากับเก้ากับศูนย์ตัวลังลังหน่วยตัวมันแห้งมากคือ
ล่างกับ เจ็ดสี่
กับห้ากับแปดมาหันละ
อืมค่ะ
สี่เจ็ด
ห้ากับแปด
กลับไปน้ำเนาะครับเนาะ
ลักหน่วยบน
สี่เจ็ด
บ้านนี้
สี่เก้าเน้นที่สี่เก้า
สี่ เก้าลักหน่วย
สามสิบธันวานี่ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงนะครับเนาะ
เน้นแห้งก็มู
อันนี้ อันนี้เจ็ดอันนี้เจ็ดตัวขี่มาสามตัวเนาะปูเนาะ
เออเจ็ดตัวมาสามตัว
เออเลขติดนี่
หาจับบ่
ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเก้านี่
มาสามตัว
อืมมาสามตัวเนาะปูเนาะ อันนี้หลักสิบล่างก็มีสี่ห้าหก
มาสามตัวผู้ใจ
หลักหน่วยก็มี หกเจ็ดเก้า อืม
นี่ก็จะ
ครับ
มาสามตัว
อืมครับมาสามตัวเนาะ
นี่มึงรวมมุ่นมาสามตัว
ครับ ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงเนาะครับเนาะโชคหมานสุขสุขคน
นี่เนาะค่ะสำหรับเลขศูนย์สามแปดเนาะค่ะงวดวันที่สาม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ